ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศ Carrier Color Smart
คือยังไงทำไมพี่อยู่ดีๆพี่ไปบอกว่า
เพราะว่า
ตัวเองเป็นหมาตัวนี้เมื่อชาติที่แล้ว
ไปเจอรูปนี้ค่ะในจิตเราอ่ะพูดเลยว่าฉันคือหมาตัวนั้น มันก็เหมือนกับว่าเหมือนเรา รีกลับไปว่าอ๋อที่เราร้องไห้ที่เราดีใจขนาดนั้นเนี่ยก็คือหมาที่ได้กลับมาเจอเจ้าของมันดีใจขนาดนี้นี่เอง
อ๋อมาคือได้มากราบพระองค์นี้
ใช่
ขอเชิญไปนั่งตรงนู้นได้ไหมพี่หนูก็อยากจะฟังแบบตั้งใจอยาก
ได้ ได้ได้ได้
รู้
ขออนุญาตนั่งตรงนี้แล้วเรานั่งคุยกันต่อ
ค่ะค่ะ ตอนแรกเราก็แบบเฮ้ยเราคิดไปเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบอธิษฐานในใจว่าถ้ามันจริงขอให้ส่งสัญญาณอะไรให้หนูรู้หน่อยแล้วทีนี้อยู่ๆก็ได้มาฟังเทศของหลวงปู่มั่น
ค่ะ
แล้วก็ในเทศอะค่ะก็พูดว่าเราอะเกิดเป็นหมามาไม่รู้กี่ชาติแล้ว
อุ้ย
ใช่ก็คือแบบว่ามันก็เลยแบบเหมือนจืดเข้ามาที่เราอธิษฐานไว้ว่าส่งสัญญาณอะไรให้หนูรู้ที ว่าหนูใช่หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย
ก็อยู่ดี ออกคำเทศก็มีคำว่าหมาขึ้นมาเกี่ยวกับหมาขึ้นมา
ใช่ แล้วคำว่าเราอะ
เออมันจี๊ดมันก็โอ๊ยมันขนลุก
มันจี๊ดมันเหมือนมันแทงเข้ามาว่าเราอะเกิดเป็นหมาไม่รู้กี่ชาติแล้วน่าสังเวชเหลือเกิน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยว่าใช่แน่แล้วเราก็เลยแบบโอเคถ้าใช่ปุ๊บเรายิ่งดีใจเลยว่าถ้าชาติที่แล้วเราเป็นหมาแล้วชาตินี้เราได้เกิดมาเป็นคนแบบนี้ฉะนั้นรีบทำความดีเขาเถิดอะไรประมาณนี้
แล้วนอกจากเรื่องนี้คือมีเซนส์ไหม
มีค่ะ
เห็นผีอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ไม่เห็นแต่มันมีความรู้สึกได้อะค่ะ
อืม
แต่ไม่เคยเจออะไรมาก่อน
เคยเจออะไร
แต่บ้านหลังนี้เห็นบอกว่ามีเด็กเคยวิ่งในบ้านนี้
เด็กวิ่งไปวิ่งมาเหรอ
กุมารไงที่คุยกับมดดำไม่เคยจบเลยเรื่องนี้เรื่องสายมูอ่ะ
ยังไงอะฮะกุมาร
ก็ไปได้มาที่วัดไผ่ล้อมค่ะชื่อน้องกุมารทองสมบัติ
ครับโอ้ชื่อดีด้วยนะ
ก็คือใช่ก็คือเหมือนอยู่ๆเราก็อยากเข้าไปในศาลาแห่งเนี้ย
อ๋อวัดไผ่ล้อมก็จะมีกุมารทองที่ชื่อสมบัติอยู่ดัง
ใช่ใช่เราก็เลยเหมือนไปเช่ามา
ค่ะ
ไปเช่ากลับมาแล้วเรามีความรู้สึกว่าเหมือนเขามากับเราอะค่ะแต่เราอะไม่เคยเห็นนะแต่ว่าน้องๆแดนเซอร์ทุกคนเห็นหมด
ไปเรียกแท็กซี่ได้ด้วยนะ
แล้วก็ ไปก็คือว่าน้องๆคือรอแท็กซี่มารับพอเขาขึ้นรถปุ๊บแท็กซี่ก็ถามว่าอ้าวแล้วลูกไม่มาด้วยเหรอ
โอ้โห
เขาบอกไม่มีหนูไม่มีลูกเอ้าก็ยืนอยู่ข้างๆกระโดดรถเต้นอยู่ว่าเอ้ยรถมาแล้วรถมาแล้ว
แท็กซี่เหวอเหมือนกันนะถ้าเป็นเรา
เหวอ
เขาบอกไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งเดียว
แล้วแบบ
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างแบบว่ามีน้องแบบว่ามานอนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะ
คือแดนเซอร์
แดนเซอร์เขาก็จะมาสะกิด ชื่ออะไรอ่ะ
อืม
มาเล่นใช่แต่ถ้ามาแบบถ้าคนแบบไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็จะกวนไม่ให้นอนเลย
เช่นเหตุการณ์มันเคยเกิดขึ้นยังไงบ้างไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
มาดึงผมมาดึงขา ก็มาดึงผมมาดึงขา
ยังผมไม่ทำอะไร
ค่ะ มาดึงผม
โอ้ยอะไรอะลูกเอ้ยมาดีลูกมาสัมภาษณ์แม่ลูกไง ก็ไม่มีผม
นี่ไงนี่ไง
ล้อเล่นไม่ได้นะ
ไม่หรอฮะ
อุ้ยรอเลย
นี่เคยถ่ายรายการมาไฟดับ
อ๋อ
อุ้ย
ไม่ได้จ่ายค่าไฟแล้วสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เรื่องจริง
น้องสมบัติ
เราเล่นนะน้องสมบัตินะพี่แบบว่าพี่มา
เรื่องจริง
ชนเอาไป
entertain นะให้คุณแม่หนูนะ
นี่ น้องสมบัติถึงขั้นไปเรียกแท็กซี่ได้แค่ดับไฟเนี่ยเนาะบ้านน้องเขา
อ๋อ
มันเป็นเรื่องปกติได้อยู่แล้ว
ต้อง
สบายมากของเขา
เข้าพี่เอด้วย
พี่เอ
พี่เอ
พี่เอเขาจะสื่อสารกันได้เพราะว่าเหมือนเราอ่ะเราเหมือนเราเป็นคนดุเขาไม่ค่อยกล้ากับ
อ๋อ
อ๋อ
เรา เขาไม่ค่อยกล้ากับเราเขาก็ไปผ่านพี่เอ
เขาก็เลยจะไปผ่านผู้จัดการ
อ่า
อ๋อคนนี้แม่ไง
แล้วพี่ฝนรู้ไหมว่านั่นคือไม่ใช่พี่เอแต่เป็นน้อง
รู้ถ้าเข้าเต็มองค์เนี่ยก็คือเข้านั่งร้องไห้อยู่ที่หน้าทีวี
ทำไมอะพี่
น้อยใจแม่ว่าแม่ไม่สนใจแม่ดุถ้างั้นเดี๋ยวพาไปดูน้องเลยไหม
ไป
ไปเลย
ได้ฮะ มา
ใครวาดรูปนักหนานี่
โอ้ยมีนี่ด้วยมีชื่อด้วย
อันนี้ พี่ฝนระบายเอง ระบายสีนะไม่ได้วาดนะแต่เป็นการระบายสี
โอ้ยเป็นศิลปินด้วย
ลงสี
อ๋อลงสี
ลงสี
นี่ปี62 นี่
ค่ะ
โอ้ยเก่งนะ
60
นี่รูปนี้กี่ปีผ่านไปแล้วเนี่ย
อย่างนี้คือสีอะไรอะพี่
น่าจะแบบ15-16 ปี
โอ้โห
ค่ะเนี่ยค่ะน้องกุมารค่ะ
เดี๋ยวก่อนไหนฮะกุมารเนี่ยฮะ
นี่น้องสมบัติวันนี้จ้าน้องสมบัติจ้าน้องสมบัติไม่ใช่จะบ้าเหรอ นี่พี่เอนะคร
อ๋อสัวัสดีนะ
บนี่พี่เอ
อ๋อที่เล็กๆอย่างนี้
คะ
องค์เล็ก
ได้
ที่บอกว่ามาจากวัด
ๆมาจากวัดไผ่
วัดไผ่ล้อม
วัดไผ่ล้อมที่นครปฐมเนี่ยแหละ
ใช่ใช่
องค์นี้ชื่ออะไรน้อง
ชื่อน้องสมบัติค่ะ
น้องสมบัติ
อันนี้สมบัติเออ
นี่ตรงนี้ก็ห้องพระเดี๋ยวเราอย่าไปรบกวนเขาเลยเราไปหาที่นั่งคุยกันดี
ค่ะห้องพระ
เนาะได้ครับผมไปนั่งคุยกันในห้องนอน
กว่าไป
งั้น
ก็ได้เนาะ
เนี่ยห้องนอน
นี่ ต้องบอกว่าสุดยอดของการเลี้ยงกุมารทองคือคุณ
คนนี้แหละเขาจะแบบว่าอยากได้อะไรก็จะสื่อไปหาคนนี้เขาเป็นคนไม่ชอบกินช็อกโกแลต
ฮะ
ค่ะ
ครับ
บางวันก็วันนี้อยากกินช็อกโกแลตนะบางวันก็อยากกินน้ำแดงอ่ะ
ก็เลยซื้อให้เขาด้วยแล้วถวายด้วย
สองอย่างไปเลย
อ๋อเหรอ
ก็คือให้เขากินแล้วก็บอกน้องกินด้วยกันเลยนะ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วตอนนั้นเรารู้ตัวอะไรไหมพี่
เหมือนอยากกินอะเป็นอะไรไม่รู้แบบโอ้อยากกินอะ
นี่ดูท่าสิเหมือนอยากกิน
นี่ไม่ใช่ว่าเข้านะน้องมาไม่
ไม่รู้เลยวันนี้วันพระด้วย
แล้วกระเป๋าพวกนี้ใครเป็นคนเปย์ฮะ
ก็สมมติว่าเขาเป็นคนซื้อให้แอบเซอร์ไพรส์
อ๋อเหรอ
วันพิเศษต่างๆ
ไม่แล้วพี่ฝนต้องงี้ป่ะอยากได้อะอยากได้อะ
ไม่ใช่กุมารทองเหมือนกัน
เหรอ
ไม่ใช่
เปย์กุมารทองแล้วเปย์ฉันด้วยอ้าว
โอ้ อันนี้คือพี่ฝนเป็นคนขอหรือว่าพี่อยากซื้อให้เขาเอง
ก็เขาแค่พูดเปรยๆแล้วก็แค่แบบก็แค่เปรยๆ
ไปเปรยว่าอยาก
จากเปรยๆ
ปล่อยฉันยังไง
ได้จัง
ฉันยังไงอ่ะ
ก็แบบเดินผ่านแล้วอุ้ยใบนี้สวยเนาะเอ้ยเหมือนใบนั้นพี่ฝนยังไม่เคยมีกระเป๋าหรือสีดำเนาะอะไรอย่างเงี้ย
สวยเนอะอะไรเงี้ยเหรอ
ใบแรกที่เปรย
เรานี่ก็ไม่เบานะเราอ่ะ
เราก็แค่เกริ่นไปเปรยนิดหน่อยได้
อ๋อเหรอ โอ้โ
ว่าอยากได้
ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ห หลังจากน้องกุมารทองก็นี่แหละคุณฝนเลย
ใบแรกที่เปรยใบแรกที่พี่ฝนเปรยใบไหนจำได้ไหมฮะที่ซื้อให้กัน
โอ้โหจำไม่ได้เลยค่ะมันเยอะ
อ้าว
โอ้ยจำไม่ได้เหรอเดี๋ยวก็
มาก
จำไม่ได้ก็เยอะมากด้วยนะ
โดน
อ๋อคุณฝนจำได้
ใบไหนพี่ฝนจัดการ
ใบแรกนี้เล็กๆเล็ก
ใบนี้อ๋อ
อุ้ยพี่ฝนยังจำได้ก็เก่งอันนี้เก่งนะ
ๆโทษค่ะโทษค่ะอันนี้
คนซื้อจานอย่างเดียวไม่เคยจ่าย
คือใบแรก
กี่ปีแล้วเนี่ยก็ เก่ามาก
เป็น10 ปีเหมือนกันค่ะคบกันแรกๆ
คบกันแรกๆเลย
อันนี้คือเปลือยหรือว่าเขาซื้อให้เลย
อันนี้คือเขาพาไปซื้อเลยค่ะ
อ๋อ
ตอนนั้นน่ะ
อยากได้เล็ก
อยากได้เล็กๆบอกอยากได้เล็กๆเขาก็พาไปซื้อเลยจำได้เลยที่เอ็มโพเรียมแล้วก็มีคนบอกว่าเขาอยากได้รุ่นนี้รุ่นนี้ให้เราขายเขาแบบว่าเออเราไม่ขายเพราะว่าทั้งหมดนี้มันมีคุณค่าทางจิตใจ
ใช่
เราก็จะไม่ขายแต่ตอนนี้โควิดเราก็อยากขายแล้วแหละ
งั้นเราประมูลกันเลยดีกว่าไหมคะ
คุณค่าทางจิตใจ
ชุดนอนคุณจะหวานแหววกว่าคุณฝนอีกจริงไหมไหนขอดูชุดนอนคุณ
ใส่ชุดคู่แบบใกล้ๆไม่ใช่ ตู้ชุดนอนตู้ชุดนอนที่ใส่
ก็เขาจะถอดให้ดูชุดนอนไง
ใส่มาแล้วเหรอ
ไม่ได้ใส่อะไรนอน
เขาแก้ผ้า
ถึงเวลานอนคือนอนแก้ผ้านอนกัน
จริง
ถามจริง
พี่ฝนไม่เคยมีแฟนอื่นเลย
ไม่มีเลยค่ะ
รู้แค่ชอบเขา
ผมไม่ได้ชอบผู้หญิง
มันฝรั่งแท้ทอดกรอบเทสโต้
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวี ดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทป กดเลยครับ